รถยนต์นั้นออกตัวสั่น การสั่นนั้นเกิดได้2กรณี กรณีแรกสั่นจากเครื่องยนต์ กรณีที่2เกิดจากสั่นนั้นเกิดจากระบบคลัตช์หรือการตัดต่อกำลังของเครื่องยนต์มาสู่เกียร์นั่นเอง เดี๋ยวเราไปฟังกันก่อนในเหตุผลข้อที่2ว่าสั่นเนื่องจากคลัตช์นั้นเกิดจากอะไร ภาพที่ท่านเห็นอยู่ด้านหน้านี้ก็คือระบบตัดต่อกำลังของเครื่องยนต์ ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด3ชิ้นส่วน หลักๆ ชิ้นส่วนแรกก็คือ ล้อช่วยแรง ชิ้นส่วนที่2คือแผ่นคลัตช์ซ่อนตัวอยู่ข้างใน รูปร่างหน้าตาของแผ่นคลัตช์ก็เป็นแบบนี้คือมีสปริงมีเฟือง โดยอยู่ระหว่างกลางก็คือ จุดนี้นั่นเอง และต่อมาคือหวีคลัตช์ ก่อนอื่นก็ต้องเข้าใจก่อนว่าทั้ง3ส่วนนี้จะต้องมีความสมดุล ความสมดุลข้อแรกนั้นก็คือ น็อตยึด ส่วนมากแล้วจะมี6ตัว จะต้องเป็นน็อตที่เท่ากัน จะน็อตตัวหนึ่งยาว ตัวหนึ่งสั้นแบบนี้ใส่ไม่ได้สาเหตุที่ไม่ได้ก็เนื่องจากว่าการหมุนนั้น เป็นการหมุนที่มีความเร็วรอบสูงมากจึงทำให้การที่เอาน็อตทั้งสอง ขนาดที่ต่างกันนั้นใส่เข้าไป เกิดความไม่สมดุล นั่นคือเหตุผลการสั่นข้อแรก ก็คือความสมดุลของน็อต ต่อไปเราก็จะเข้าสู่รายละเอียดของการสั่นว่ารถยนต์นั้นที่ใช้ระบบตัดต่อกำลังแบบคลัตช์แบบนี้นั้นเกิดจากการสั่นเนื่องจากอะไร เพื่อให้เกิดความเข้าใจได้อย่างง่ายๆระหว่างผู้ฟังและผู้พูด ผมจะอยากจะเรียนให้ท่านดูจุดนี้นั่นคือจุดที่เป็นที่อยู่ของแผ่นคลัตช์ การทำงานตลอดระยะเวลาของแผ่นคลัตช์นั้นจะมีการจาก นั่นก็คือลักษณะจากแบบนี้ออกมา การจับก็คือ กลับเข้าไปที่ตรงตำแหน่งเดิมนั่นเอง นั่นก็หมายความว่าเมื่อไหร่ที่คนขับนั้นเหยียบก้ามปู ลักษณะการทำงานของก้ามปูทำให้แผ่นคลัตช์นั้น จากออกมาแบบนี้ นั่นหมายถึงคลัตช์นั้นเกิดการตัดกำลังจากเครื่องยนต์สู่ระบบ เกียร์นั่นเอง และหลังจากคนขับนั้นปล่อยคลัตช์แผ่นคลัตช์ก็จะกลับเข้าสู่ตำแหน่งเดิมแบบนี้นั่นคือการต่อกำลังไปสู่ระบบเพลาต่างเพื่อให้ล้อเกิดการหมุน ปัจจัยที่ทำให้ล้อช่วยแรงหรือรถยนต์นั้นออกตัวสั่นอันดับแรกต้นๆเลยก็คือ หน้าสัมผัสของล้อช่วยแรงนี้เป็นรอย การเป็นรอยนั้นเกิดจากการใช้งานมานานทำให้การตัดและต่อกำลังนั้นมีเป็นตะปุ่มตะป่ำก็คือไม่เรียบนั่นเอง วิธีการแก้ปัญหาก็ด้วยการถอดล้อช่วยแรงหรือฟลายวีนี้ ไปปาดที่โรงกลึง เราจะรู้ได้อย่างไรว่ารถหรือล้อช่วยแรงของเรานั้น อยู่ในเกณฑ์ที่ต้องปาดได้หรือไม่วิธีการดูก็คือดูสันจุดนี้ก็จะมีสันอยู่ จะมีสันสูงกับสันต่ำการปาดของล้อช่วยแรงนั้น ไม่ควรปาดเกินสันนี้ให้เสมอกันกับจุดนี้นั่นเองเพราะหมายถึงล้อช่วยแรงนั้น เกิดการปาดหลายครั้งทำให้มีบางการบางนั้นทำให้เครื่องยนต์นั้นสั่นวิ่งไม่เรียบได้เหมือนกัน นั่นคือสาเหตุที่ว่าห้ามปาดเกินบ่าจุดนี้ทำให้คลัตช์นั้นเกิดการเลื่อนด้วยได้เช่นกัน วิธีการปาดของเพลาหรือล้อช่วยแรงนั้น ต้องเป็นการปาดที่ได้เครื่องมือมาตรฐานนั่นก็คือต้องมีอุปกรณ์ในการวัดความแกว่ง การปาด ที่ปาดแล้วปาดเร็วเพื่อได้สตางค์แต่การไม่วัดความแกว่งของหน้าช่วยล้อช่วยแรงนั้นทำให้เกิดอาการสั่นที่ไม่หายนั่นเองเพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะไปปาดควรจะคุยคนปาดว่าท่านมีเครื่องมือหรือวิธีการวัดความแกร่งได้อย่างไร เขาก็จะตอบเราว่าวัดความแกร่งลักษณะของเพลาข้อเหวี่ยงก็คือ วัดความเรียบนั่นเองนั่นคือวิธีการปาดที่ได้ประสิทธิภาพสูงสุด ของการซ่อม การออกตัวสั่นลำดับถัดมานั่นก็คือสปริงนั้นเสียท่านเห็นว่าสปริงมันมีหน้าที่ในการ ลดการกระชากของเพลา ที่เกิดจากการปล่อยคลัตช์นั้นทำให้หน้าสัมผัสหรือแรงเสียดทานตรงจุดนี้ กับจุดด้านหน้าวิ่งเข้าชนกับล้อช่วยแรงทำให้ขณะนั้นเกิดแรงบิดของเพลา หมายถึงเพลาเกียร์สี่ที่จะถอยทอดกำลังไปให้เฟืองนั้นเกิดการหมุนบิดตัวการบิดตัวนั้นจะยับยั้งด้วยสปริงเพราะฉะนั้นสปริงถ้าเกิดมันหักหรือหลวม นี่คือช่องที่อยู่ของสปริง การอยู่ของมันจะต้องแน่น แต่ถ้าเกิดว่าหลวม การออกตัวนั้นก็จะสั่น เพราะเนื่องจากว่าสปริงนี้สามารถยับยั้ง การกระชากของเพลานั้นนั่นเองนั่นคือที่มาของการออกตัวและสั่นเนื่องจากสปริงนั้นเสีย วิธีสังเกตง่ายๆว่าสปริงของเราเสียนั้นด้วยการเขย่าดู จะมีเสียงดังกรอกกรอกแก๊ก วิธีการสั่นอันดับถัดมานั่นก็คือการเลือกใช้แผ่นคลัตช์นั้นไม่ถูกต้อง แผ่นคลัตช์ที่ดีนั้นแรงเสียดทานจะ สมดุลกันกับ การหมุนของเครื่องยนต์นั่นหมายถึงเครื่องยนต์ standard ที่ไม่เคย modify มาเครื่องยนต์ไม่เคย modify มาจะต้องใช้แผ่นคลัตช์หรือแผ่นความฝืดนี้แบบของเดิมนั่นคือ standard นั่นเองแต่ถ้าท่านเอาแผ่นคลัตช์หรือหวีคลัตช์ที่เกิดจากการใช้กับรถยนต์ที่แต่งหรือ modify มาใส่กับรถยนต์ที่มีอัตราเร่งหรือเครื่องยนต์ที่มี CC standard นั้นอาการถัดมานั่นก็คือเกิดการสั่นนั่นเอง การสั่นก็เกิดขึ้นจากเนื่องจากว่าแผ่นความฝืดนี้แข็งเกินไป พอแข็งเกินไปนั้นเกิดจากวัสดุที่ผลิตขึ้นมานั้นให้เหมาะกับการใช้กับรถยนต์ที่มีอัตราเร่งสูงรอบบิดสูงนั้น ถ้ามาใช้กับเครื่องยนต์ธรรมดานั้นจะเกิดการสั่น เพราะนั้น ลักษณะนี้ท่านจะต้องเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่ให้เข้ากับลักษณะการใช้งานของเดิมนั่นก็คือเครื่องยนต์ standard หวีคลัตช์ standard ล้อช่วยแรง standard นั่นเอง การเพิ่มแรงเสียดทานของหวีคลัตช์นั้นสามารถเพิ่มได้อยู่2กรณี กรณีแรกก็คือ หวีคลัตช์นั้นจะเป็นหวี2ชั้นอัดติดกัน ทำให้หวีทั้งหมดนี้มีความแข็ง จุดประสงค์หรือเป้าหมายนั้นก็คือ ทำให้ส่วนปลาย ของหวีคลัตช์นั้น ที่อยู่บริเวณรอบนี้ มีการกด แผ่นคลัตช์นั้น ให้ติดแน่น เพื่อประโยชน์นั้นก็คือ ทำให้แผ่นคลัตช์นั้นจับตัวกับล้อช่วยแรงนั้นได้เป็นอย่างดี นั่นหมายถึงลักษณะของ V คลัตช์ที่ต้องการแรงจับหรือแรงกดหรือแรงเสียดทานที่ใช้กับรถยนต์ที่ modify เครื่องยนต์มา ไม่ว่าจะเป็นแต่งเครื่องยนต์ให้รอบสูงเปลี่ยนกล่องใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้แรงบิดนั้นเพิ่มกำลังนั้นเพิ่มเพราะฉะนั้น รถแต่งส่วนมากแล้วก็จะ ทำให้หวีคลัตช์นั้นหรือแผ่นคลัตช์นั้นมีแรงกดที่เพิ่มขึ้นนั่นหมายถึงคลัตช์นั้นจะแข็งด้วยจุดประสงค์ที่ว่าเพิ่มการหรือเพิ่มแรงเสียดทานนั่นเอง การเพิ่มแรงเสียดทานนั้นก็คือเพิ่มได้2อย่าง เพิ่มจำนวนความแข็งของหวีและเพิ่มปริมาณหรือคุณภาพของ ความฝืดหรือจุดที่เรียกว่าแรงเสียดทานนั่นเอง เพราะฉะนั้นการออกตัวสั่นนั้นบางครั้งก็เป็นความเข้าใจผิดของเจ้าของรถที่ว่า ยิ่งเอาหวี2ชั้นไปใส่กับรถที่มีคุณภาพหรือเครื่องยนต์ standard นั้น ทำให้รถนั้นออกตัวดีขึ้นซึ่งจริงๆนั้นผิดหลักการ หลักการที่ถูกต้องนั่นก็คือเมื่อเครื่องยนต์ไม่เคยปรับแต่งหรือจูนกล่องมาท่านสามารถที่จะใช้ หวีนั้นแบบธรรมดาหรือหวีแบบ standard ควบคู่กันกับ แผ่นคลัตช์นั้น standard ได้นั่นคือที่มาของเครื่องยนต์นั้นออกตัวนิ่มนั่นเอง หรือเป็นที่มาของคลัตช์ออกตัวนั้นไม่สั่นนั่นเอง เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู ด้วยการขับรถยนต์นั้น แล้วรถยนต์นั้นมีอาการสั่น ให้ท่านสังเกตดูจุดนี้แผ่นคลัตช์นั้นจะถอยออกถอยเข้าถอยออกถอยเข้านั่นคือที่มาของเพลานั้น เกิดการถ่ายทอดกำลังไม่สม่ำเสมอนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าการขับรถที่เกิดอาการสั่นนั้นเป็นอย่างไร นี่คือการจับตัวของคลัตช์ จับบ้างไม่จับบ้าง ในระยะของเกียร์1และเกียร์2เกียร์3และจะหายสั่นในเกียร์ที่5นั่นเอง นั่นหมายถึง การเลือกใช้แผ่นคลัตช์ที่มีความฝืดไม่ถูกต้องกับรถยนต์ของท่านนั่นเอง หมายถึงรถยนต์บางท่านนั้น เป็นรถยนต์ที่ไม่เคยปรับปรุงหรือ modify เครื่องยนต์มา เป็นรถยนต์ที่ modify แต่ modify นิดๆหน่อยๆแต่ท่านเอาแผ่นคลัตช์ลักษณะของคลัตช์ที่มีความแข็งนั้นที่มีคุณภาพสูงมาใส่ ด้วยประโยชน์หรือหวังคิดว่าประโยชน์ที่ได้นั้นจะเกิดสูงสุดแต่จริงๆหารู้ไหมว่านั่นคือความแข็งที่เป็นโทษกับรถยนต์ของท่านนั่นคือการออกตัวและสั่นนั่นเอง อาจเป็นเพราะว่าหน้าคลัตช์นั้นเป็นแผ่นคลัตช์ชนิดทองแดงหรือชนิดใดก็ตามที่มีคุณสมบัติพิเศษสำหรับรถแต่งที่มีรอบสูงหรือรอบจัด แล้วท่านเอามาใส่กับรถยนต์ของท่านซึ่งเป็นรถยนต์หรือเครื่องยนต์ธรรมดาที่ไม่ได้แต่งอะไรมากมายนั่นคือที่มาของหน้าคลัตช์หรือแรงเสียดทานนั้นเกิดการไม่ค่อยจับนั่นเอง เหมือนภาพสักครู่ที่ผ่านมาที่มัน เดี๋ยวจับเดี๋ยวถอดเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้า อาการสั่นถัดมานั้นก็คือหน้าแปลนหรือหน้าสัมผัสนี้ไม่เรียบ สาเหตุที่ไม่เรียบก็เนื่องจากว่าวัสดุที่เป็นแผ่นคลัตช์นั้น มีการเสียดสีทำให้เกิดการสึกหรอการสึกหรอนั้นทำให้หน้าสัมผัสนั้นไม่เรียบการตัดต่อกำลังจากหวีคลัตช์จากแผ่นคลัตช์มาหาหวีคลัตช์นั้นเป็นไปได้อย่างไม่สม่ำเสมอนั่นคือที่มาของแผ่นคลัตช์นั้นเกิดการกระดกเข้ากระดกออกนั่นเองเหมือนภาพที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา อาการสั่นถัดมานั้นก็คือการขันน็อตหรือนัท ที่อยู่รอบบริเวณนี้ จริงๆแล้วต้องขันด้วยประแจปอนวัดแรงบิดเพราะฉะนั้น การที่ต้องขันด้วยประแจปอนหมายถึงแรงกดของสปริงนี้จะอยู่ตำแหน่งเท่าเดียวกัน หมายถึงระดับด้านปลายนั้นจะอยู่ตำแหน่งเดียวกัน แต่ถ้าขันแรงบิดปอนไม่ได้หรือใช้มือขันโดยที่ไม่ได้ใช้ประแจปอนนั่นคือที่มาของความสูงของสปริงส่วนนี้จะสูงและต่ำไม่เท่ากันนั่นเอง อาการออกตัวสั่นถัดมานั้นก็คือ จุดด้านปลายนี้ หรือสปริงฟันหวีนี้เกิดอาการล้าหมายถึงความแข็งของแรงกดนั้นกดไม่เท่ากัน สปริงนี้ตัวนี้ กดแรง แต่มาอีกตัวสปริงตัวนี้กดน้อย สปริงตัวนี้กดแรงเพราะฉะนั้นการกดของสปริงทั้งหมดที่อยู่ทั้งหมดนี้จะต้องมีแรงกดที่เท่ากัน หมายถึงอายุการใช้งานของหวีคลัตช์นั้นเมื่อใช้งานไปนานหรือใช้งานมา ระยะหนึ่ง ทำให้หวีคลัตช์นั้นเกิดการยุบตัว หมายถึง การขับรถของคนขับนั้นจะต้องเหยียบและปล่อยตลอดเวลาทำให้ความเป็นสปริงนั้นลดประสิทธิภาพลง การลดประสิทธิภาพลงของสปริงนั้นทำให้ด้านปลายส่วนนี้ที่อยู่ซึ่งเรามองไม่เห็นนั้น มีการกดที่หย่อนประสิทธิภาพการกดนั่นหมายถึงคุณสมบัติของสปริงนั้นลดลง ทำให้การกดของหน้าแปลนที่เป็นส่วนหน้านั้นถูกกดไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเมื่อท่านออกตัว การกดไม่เท่ากันนั้นทำให้รถเกิดการแกว่ง สาเหตุที่เป็นนั้นก็เนื่องจากว่า หน้าแปลนนี้ไม่สามารถกดแผ่นคลัตช์ให้สัมผัสได้ทุกอนูนั่นเอง คือเป็นที่มาของคลัตช์หรือการออกตัวนั้นสั่น ท่านจะต้อง เปลี่ยนหวีคลัตช์ใหม่ กับแผ่นคลัตช์ใหม่ เพื่อให้เกิดความสมดุลนั่นเอง การออกตัวสั่นลำดับถัดมานั้นก็คือ การใช้สปริงหวีนั้นสองชั้นประกบติดกัน หมายถึงแรงกดนั้นเพิ่มขึ้น สาเหตุที่ผมบอกว่าใช้สปริงหวีผิดประเภทนั้นก็คือ รถ ที่ใช้สปริงหวีสองชั้นอัดติดกันนั้น ส่วนมากและจะใช้กับรถยนต์ที่ modify คลัตช์หรือ modify เกียร์หรือ modify เครื่องยนต์มา เพราะฉะนั้น ถ้าท่านใช้กับรถยนต์ของท่านที่เป็นรถยนต์เดิมๆ ท่านไม่จำเป็นต้องใช้หวีคลัตช์ลักษณะนี้ แต่ถ้าท่านซื้อหวีคลัตช์ลักษณะนี้ด้วยจุดประสงค์คิดว่ามันจะดีขึ้น แต่จริงๆแล้วเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้อง ดังนั้นจึงทำให้เกิดอาการของรถนั้นออกตัวสั่นนั่นเอง